หมอยงหรือศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณได้ทำการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ยงภู่วรวรรณเปิดเผยข้อมูลว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งพบว่าประชากรในประเทศไทยได้มีการติดเชื้อไปแล้วร้อยละ 60-70 จากการศึกษาของศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกจุฬา 2 โครงการ โครงการแรกเป็นการศึกษาในเด็กอายุ 5-6 ขวบ ในปีที่ผ่านมาโดยมีการตรวจเลือด 2 ครั้งห่างกัน 1 ปีจำนวนประมาณ 190 คนพบว่าในช่วงปีที่แล้วยุคเดลต้าเด็กอายุ 5-6 ขวบในเขตกรุงเทพมหานครติดเชื้อไปแล้วประมาณ 10% ในปี 2564 แต่เมื่อมาถึงในปี 2565 พบว่ามีการติดเชื้อไปแล้วเพิ่มสูงขึ้นอยู่ระหว่าง 60-70% ของเด็กทั้งหมดและในจำนวนนี้ 35% เป็นการติดเชื้อแบบไม่มีอาการหรือไม่รู้ตัวว่ามีการติดเชื้อจากการซักประวัติไม่ทราบว่ามีการติดเชื้อแต่การตรวจเลือดพบหลักฐานของการติดเชื้อแสดงให้เห็นว่ามีเด็กจำนวนมากที่เกิดการติดเชื้อไปแล้วเป็นชนิดที่ไม่มีอาการทางนี้เมื่อมีการติดเชื้อซ้ำได้แล้วเป็นได้อีกจึงมีเหตุผลเพียงพอสำหรับผู้ที่เคยฉีดวัคซีนครบ3ครั้งแล้วหรือมากกว่าและฉีดวัคซีนมานานแล้วหรือเคยติดเชื้อมาแล้วและเว้นช่วงมานานแล้วเช่นหากเกิน6เดือนก็สามารถรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อฝึกให้ระบบภูมิต้านทานรับรู้ในเรื่องของการป้องกันลดความรุนแรงของโรคได้